อืม ฮอดบางนาแล้วพี่น้อง เรามาฮอดบางนาแล้ว กรุงเทพ มากรุงเทพก็สิตึกหลายหลาย เรามา จ่ายค่าเสียหายไปพี่น้อง ร้อยซาวห้าบาท มาบวกกับสี่สิบบาท เป็นร้อยหกสิบห้าบาท ถูกบ่วะ ร้อยหกสิบห้าบาท อ้าย พาพี่น้องชมภาพบรรยากาศบัดนี้ ฮอดกรุงเทพก็สิเห็นตึกตึกแล้วบัดนี้ได้ แต่ถ้าอยู่แถวเขตนอกเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิเห็นทุ่งไร่ทุ่งนา อั่น กับต้นบักพร้าว ถ้ามาฮอดกรุงเทพก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มาฮอดบางนานะจ๊ะ แต่ก็มีอยู่ต้นไม้ที่แบบว่าเพิ่นจัดสรร โอ้ย แต่มาฮอดกรุงเทพปึ๊บ ความแตกต่างก็สิคือเว้าหั้นแหละ ก็สิมีตึกสูงสูงต่ำต่ำ ตึกสูงตึกต่ำ แต่ถ้าอั่น อั่น แถวแถวเป็นชานเมือง แถวแถวนอกกรุงเทพก็ อู้ย ตึกหยังวะคือสูงแท้ รามอินทราดินแดง ก็สิประมาณนี้ โอ้ย ตึกสูงเสียฟ้า เบิ่งแหน่ อันนี้คือความแตกต่างเด้อพี่น้องเด้อ ความแตกต่างระหว่าง โอ้ แต่ว่าถ้าแม่นหลายหลายคนเนาะ หลายหลายคนนั่นเที่ยวทางนี่เป็นประจำก็อาจสิบ่แปลก แต่สำหรับสาวครูถามว่ามันแปลกบ่ มันก็บ่แปลกดอก แต่ว่ามันเป็นความตื่นตาตื่นใจ ที่เวลาเหิงเรามาเห็นเทื่อหนึ่ง เรามาเห็นเทื่อหนึ่งมันก็ ฮ้วย อลังการงานสร้างแหล้วเนาะ ถ้าแม่นอยู่บ้านสาวครูก็เห็นแต่งัวแต่ควาย ทุ่งไร่ทุ่งนาไปซั้นแหละ อันนี้เว้าให้ฟังเด้อ บ่แม่นเปรียบเทียบ มัน มันก็ต่างสถานที่เนาะพี่น้อง มันก็บ่แปลกหม้องคนหลายกับหม้องคนน้อย เรามาเห็นเราก็ดีใจ เราก็เก็บภาพ ความทรงจำ อา เก็บภาพความทรงจำ ให้พี่น้องได้เบิ่งเบิ่งแหน่ตึกนะ โอ้ย แนมเบิ่งแนวนี้คล้ายคล้ายคืออยู่ญี่ปุ่น ที่คือเคยไปนี่ เห็นใน เห็นในโทรทัศน์ เห็นใน ที วี แหม อ๋อ จะมางามแท้ บ่แนมไปบ่เห็นต้นไม้แต่ว่าเห็นแต่ตึก โอ้โฮ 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 ตึกคือมาสูงแท้ ตึกที่หาก็สร้างใหม่ก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งพู้น โอ้โฮ มาสูงแท้ เจ้าคือมาสร้างแบบ อืม เบิ่งเบิ่งตึกหากะสร้างใหม่ป๊า เห็นบ่พี่น้อง ที่พี่น้องแนมไปเห็นนั่นใหญ่ๆนี่ค่ะ เพิ่นยังสร้างอยู่เดะนี่สร้างบ่ทันแล้วแล้วเบิ่งแหน่ โอ้โฮ ตึกบักใหญ่ๆหนึ่งนี่ โอ้ แนมเบิ่งสาวครูคิดว่ามันบ่จื่อกัน เฮ็ดเป็นทางมนๆขึ้นไป อืม เออแถวนี้คือแปลกแท้วะ เบิ่งพี่น้องขาวๆนั่นคืออู่นี่แหละ คือเรือนี่ เทิงหลังคา เบิ่งแหน่ตึกความสูง โอ้ ตึกความสูงความสูง ดาวคะนอง ป๊าดโธ่ โอ้โฮ โอ้โฮ อืม อืม ป๊าดโธ่ เบิ่งเด้อพี่น้อง จ่ายค่านี่สิเบิดเท่าใด ไป จ่ายไปอีกห้าบาทพี่น้อง ห้าบาทจ้า แล้วเราก็ลงบัดนี้ห้าบาท โอ้โฮ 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 มางามแท้ โอ้ เราลงมาจากทางด่วน ร้อยแปดสิบห้า ร้อยเก้าสิบบาท รวมๆนะพี่น้อง ร้อยเก้าสิบบาท เราก็ลงมา นี่แนมขึ้นไปทางเทิงอะแม่นทางด่วนได้อันน่ะ เราก็ลงมาอยู่พื้นมัน แต่หาอันอิหยังเกาะ ชลบุรี ชลบุรี ฮอดดาวคะนองโอ้ย บัดแต่ลงมาพี่น้องเอ้ย รถอันเริ่มติดโลด โอ้โฮ โอ้โฮ ตอนนี้เป็นเวลา สิบห้าโมง ห้าสิบเจ็ด เกือบสิบหกโมง ห้าสิบเจ็ด สิบหกโมงพอดี เหลือสามนาที โอ้โห สาวครูจื่อได้ว่าสาวครูมางวดก่อน เลทอีก จากเบิ่งใน จี พี เอส เนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าสิมาฮอดประมาณนั้น สิบ เท่าไหร่วะ ห้าโมง เออ หกโมง หกโมงสิบเจ็ดนาทีนะพี่น้อง เลทไปอีกชั่วโมงหนึ่ง หลังจากลงมาแต่ทางด่วน เจ็ด เจ็ดโมง ทุ่มหนึ่งเนาะ อยู่พี่ก็ประมาณทุ่มหนึ่งเลย ทุ่มหนึ่งสิบ เกือบเศร้านาที เลทไปชั่วโมงปลายๆ ป้าดโธ่ เพื่อฮอดอันบ่อนอยู่ แต่อยู่นี่หั้นก็ เออ โอ้โห บ่ฮู้ ถ้าฟังเบิ่งอยู่นี่แหละ โอ้โห เบิ่งพี่น้อง อันความแตกต่างระหว่างทางด่วนกับทางบ่ด่วน บ่แปลกใจที่ว่าเป็นหยังหลายๆคนเขาเจ้าเลือกใช้ทางด่วน มันความสะดวกสบายแหน่ ขับรถมันก็ง่าย แต่ว่าถ้าลงมาแนวนี้แหละ รถก็จะติด แต่ว่าถ้าไผมีธุระปะปังเนาะ ก็ยอมเสียเงิน ยอมเสียเงินขึ้นทางด่วน ถ้าไผบ่ บ่ฟ้าวบ่ฟั่งก็ยอมอยู่ รถติดไปแหน่ แต่อาจสิช้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนเด้อ สาวครูเว้าผิดพี่น้อง สาวครูคิดว่าจ่ายแล้วลง บ่แม่น จ่ายมานี่ ทางด่วนคือเก่า ขนาดทางด่วนยังรถติดเลยเนี่ย แก้ตัวเด้อพี่น้องเด้อ มาดาวคะนองดินแดง แจ้งวัฒนะห้าบาท แต่ว่าติดพี่น้อง ทางด่วนน่ะติด โอ้โห จ่ายค่าทางด่วน บ่ได้คิดแล้ว คิดว่าลงมา เพราะว่าป้ายสีฟ้าๆมันทางด่วนเบิด ตามผู้ให้ข้อมูลแล้วว่าซั่น เออ สำหรับคลิปนี้ลาเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไผเบิ่งมาฮอดนี่ก็ลาไปก่อน โปรดติดตามคลิปหน้า อาจสิถ่ายถนนเมืองไทยให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆอยู่ ถ้ามีโอกาส